ครับ เอ่อผมได้เอาเรื่องนี้นะครับ เอ่อไปถามทางเอ่อหน่วยงาน นะทางหน่วยงานทหารสื่อสารนะฮะกรุงเทพมหานคร เพื่อทำการยืนยันก่อนที่ระบบทั้งหมดนั้นจะทำการกลับ นะเป็นการกลับระบบตั้งแต่ผมได้ยิน ผมสอบถามทุกหน่วยทุกกระทรวงครับ และก็จะเห็นทุกคนนั้นเรียกตัวในการถาม เรียกตัวในการใช้งานบางคนก็อาจจะกดพิมพ์ผ่านมือถือเพื่อที่จะถามในเหตุการณ์ที่ผมนั้นเอ่อ ได้ยินนะตลอดระยะเวลา เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะจะไม่มีใครรู้ว่าผมนั้นกำลังฟังและทำการสอบถามทุกหน่วย และทุกหน่วยก็จะมีการเรียกถามกันเฉพาะการเรียกถามกันเฉพาะกลุ่มว่าเกิดเหตุการณ์อะไรในเสียงที่ผมได้ยิน ตัวบางตัวก็อาจจะไม่รู้บางคนก็อาจจะหลอกกันนะฮะ ก็อาจจะหลอกกันเรื่อยเปื่อยในการเรียกถามกันอย่างนี้นะครับ เอ่อแล้วก็เอ่อผมได้ยินนะผมจะปรับระดับเข้ากับสัญญาณ ที่มีการเรียกใช้งานกันเฉพาะนะ ผมสอบถามครั้งแรกจะตอบตรงหมดแต่ตัวบางตัวที่อยู่ภายในในการเรียกใช้งานจะไม่ตรงในบางตัวน่าจะกลับกลอกกลอนปอนปิน หลอกลวงคนนั้นหลอกลวงคนนี้จนมาถึง ภาพสดๆในดวงตานะฮะเป็นภาพในหลวงรัชกาลที่สิบ ผมก็ได้ทำการสอบถามไปยังหน่วยงานทหารสื่อสารพร้อมการตั้งกลไกเวลานั้นเอาไว้ ทางหน่วยงานทหารสื่อสารเขายืนยันว่าเป็นในหลวงจริงๆหลังจากนั้นเสียงจะอยู่ในหัวเสียงจะอยู่รอบตัวเสียงในตัวกับเสียงในอากาศนั้นจะคนละรูปแบบ เห็นในหลวงพระองค์ท่านผมขอพูดตามในดวงตาเป็นภาพสดๆณขณะที่ผมนั้นยืนอยู่หรือทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ หรือการจะนอนหรือเรียกเข้าไปคุยภายในนะฮะผมฟังอย่างนั้นมาตั้งแต่ได้ยินแล้ว นะเห็นเป็นภาพในหลวงครับคล้ายพระองค์ท่านนั่งอยู่ตรงโต๊ะเอ่อเหมือนโซฟาสวยๆครับโซฟาสวยๆภาพสดๆในดวงตาเนี่ยถ้ามองหันถ้ามองหน้าเข้าบันไดเนี่ยเราจับจะอยู่ขวามือ ซ้ายมืออยู่คล้ายจะเป็นโต๊ะทำงานของพระองค์หรืออะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าในหลวงจริงหรือเปล่าเพราะเห็นภาพอย่างนั้นมาตั้งแต่เกิดแล้วครับภาพในดวงตากับการเปิดเข้ามาในอากาศนะก็คนละรูปแบบนะครับเราต้องแยกแยะนะหลังจากนั้นคล้ายเห็นเหมือนกันวนวนหรือการแลกอะไรบางอย่างผมก็งงครับ คล้ายเห็นในหลวงพระองค์ท่านนั่งอยู่ตรงโซฟาที่เป็นโซฟาเดี่ยวที่ไม่ใช่โซฟาที่นั่งหลายคนนะครับคล้ายกับวนอะไรบางอย่างหนึ่งแต่จะเป็นเสียงโปรแกรมวิ่งในหัวครับจะเป็นเสียงโปรแกรมวิ่งในหัวบางทีผมดูไปเฮ้เขาวนอะไรเขาแลกอะไรกันบางทีก็ยืนขำครับแต่จะขำออกปากไม่ได้เดี๋ยวเขาจะหาว่าผมบ้าเอามันต้องมีสติในการฟังก็จะต้องปรับฟังอยู่บนหัวสุดและเจ้าจะขยับฟังทีละชั้น เจ็ดแปด ปีแต่มีการกลับระบบครับหลังจากนั้นมีการกลับระบบนั้นอีกรูปแบบหนึ่งน่าแปลกครับว่าเรื่องนี้มีอยู่จริงหรือไม่จริงครับ